ฮัลโหลสวัสดียามเช้าเดินหลบ หลบยาก ก็คือหลบต้นไม้ข้างทางนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะพาไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็เดินไปถึงไหนอะไรยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหนึ่งจะพาเดินไปถึงไหนเนาะเส้นนี้หนึ่งไม่ได้เดินนานแล้วนะคะ นานนานนานนะนานมากผ่านบ้านหลังนี้นะคะ
หนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งให้ดูว่าเป็นยังไง สวยด้วย และที่สวยมากกว่านั้นก็คือ นั่นไงอยู่หน้าต่างอ่ะ อยู่หน้าต่างนะคืออะไร <laughs> อยู่หน้าต่างคือน้องเหมียวนะคะ น้องเหมียวสีดำ เห็นดู แต่ว่าที่นั้นก็คือดอกไม้บ้านเขานะคะ ดอกไม้บ้านเขาสวยมาก <laughs> น้องเหมียวเขาก็ส่องนะ น้องเหมียวเขาก็แอบส่องนะเนี่ยเราก็แอบส่องเขานิดนึง แอบส่องเขา นี่ไง เขาบอกว่ามาทำอะไรบ้านฉันมนุษย์ บ้านเธอดอกไม้สวยอ่ะ บ้านเธอดอกไม้สวย ฉันก็เลยมาแอบถ่ายนิดนึงนะ ขอแอบถ่ายนิดนึงนะ ดอกไม้บ้านเนี้ยเอาสวยทุก Hi hello Yes I like it คน <laughs> ยืนคุยอย่างนานเลยกำลังถ่ายรูปหน้าบ้านเขาอะถ่ายรูปดอกไม้ เจ้าของบ้านเขาเปิดหน้าต่างออกมา แล้วเขาก็ชวนคุยบอกอยากได้เดี๋ยวเขาจะเอาใส่กระถางให้ แล้ววันหลังเดินผ่านอะหยิบไปได้เลย เพราะว่ากระถางที่เขาใส่ไว้ให้นะเป็นของเรา <laughs> เพราะว่าเขาชอบคนที่ชอบดอกไม้เหมือนกันเนาะก็คือแบบว่าก็ขอบคุณเขาบอกว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะได้เดินผ่านนะเขาบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะใส่ไว้ถ้าเกิดว่ากระถางหายไปแปลว่าเราเป็นคนหยิบไปอะไรประมาณเนี้ย โอ้ย เจอคนน่ารัก เจอคนใจดีเนาะ
เจอคนใจดีก็อารมณ์ดีก็แวะดูดอกไม้ข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ
ทุกคนหนึ่งมาโผล่ตรงนี้นะคะ หนึ่งไม่ได้มาเดินนานแล้วเนาะ ก็ <laughs> นานแล้วเพราะว่ารถตอนที่หนึ่งกลับบ้านน่ะหนึ่งไม่ได้มาอีกสายที่มันเร็ว คือบางทีก็ทันบางทีก็ไม่ทัน หนึ่งก็เลยไม่ได้ ขึ้นรถสายนั้นมานะคะ หนึ่งก็เลยขึ้นอีกสายหนึ่งซึ่งมันจะไม่ผ่านทางนี้นะคะ ไม่ผ่านมหาลัยโคเวนทรีทางนี้ แต่มันจะผ่านอีกทางหนึ่ง แล้วมันก็จะไปเข้าใน city center โดยตรงเลยเนาะหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเดินทางนี้เท่าไหร่ ทั้งที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งที่มันเป็นช่วง summer ช่วงสปริงดอกไม้กำลังเยอะ แต่ว่าหนึ่งก็ไม่ได้ผ่านเส้นนี้นะคะ ก็หนึ่งเข้ามาในส่วนของมหาลัยโคเวนทรีแล้ว ตรงนั้นอาคารที่เหมือนเรือมันเอียง เอียงมันล้ม <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะคะ เดินชมไปเรื่อยๆเนาะ หนึ่งพามาเดินออกกำลังกายแล้วก็นั่นแหละ ชมไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศ ชมอากาศ จะเดินออกทางนี้นะคะ หนึ่งไม่เดินเข้าไปใน ฝั่งของมหาลัยทางนู้นเนาะ เดี๋ยวหนึ่งเดินออกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปเข้าในอีกส่วนหนึ่ง ซึ่ง บริเวณแถบนี้ก็เป็นมหาลัยโคเวนทรีทั้งหมดเลย ไกลมาก อ้อมเหมือนจะอ้อมบ้านหนึ่งเลย นี่คือวิหารโคเวนทรีนะคะ หนึ่งจะเดินออกทางนี้เนาะเพื่อที่จะเข้าไปใน city center แล้วก็อยู่ ฝั่งซ้ายนะคะ คือวิหารโคเวนทรี ฝั่งขวาจะเป็นเซนต์แมรี่ไกฮอลล์แล้วหนึ่งจะโผล่ไปออกตรงนั้นนะคะ ท้องฟ้าสดใส แต่อากาศก็ยังหนาวนะคะ อากาศหนาวเย็น อุ่นๆ หนาวๆ เย็นๆ ยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อันนั้นเป็น แกลเลอรี่นะคะ Museum Gallery แล้วตรงนั้นที่มีนาฬิกาตรงนั้นคือ Council House วิหารก็เปิดให้เข้านะคะ วิหารหลังใหม่ก็เปิดให้เข้า ซึ่งหนึ่งไม่ได้เข้าไปนานแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวประปรายนะคะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะวันนี้ แต่ก็มีนั่นแหละ ตอนไปเดินไปอีกเส้นหนึ่ง ตอนกลับ ก็ไปอีกเส้นหนึ่ง ทางนี้ก็ไปได้เช่นกันนะคะ แต่ไม่ไปมันไกลจังเลย อันนี้ลูกอะไร อย่ากินนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคือลูกอะไรนะคะ ทางนี้ก็เดินไปได้ แต่เราไม่ไปทางนี้นะคะ เราจะไปทางนี้ แดดก็ส่องหน้าผากนะคะทุกคน ไปเดินจะถึงบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย